มด คนที่โง่ที่สุดคือฉันเอง ฉันไม่เคยเอะใจเลย ว่าคุณสงกรานต์เขาจะรู้ว่าฉันเป็นใคร เขารู้มาตลอด แต่เขาก็ยังทำดีกับฉัน ฉันรู้สึกอาย โมโห รู้สึกน่ารังเกียจ คนที่แพ้คือฉันเลย ไม่ใช่เขา
ไอ้ดาว
ฉันรักเขา ฉันรักเขามาก มากจนฉันไม่คิดว่าฉันจะรักผู้ชายคนนี้ได้มากขนาดนี้ ฉันติดกับดักตัวเอง แล้วฉันออกมาไม่ได้ ฉันแพ้แล้วมด ฉันแพ้แล้วจริงๆอะ
ตะการ ไปไหนมาลูกทำไมถึงกลับมาป่านนี้ แล้วนี่ พี่ก้าเป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
พี่ก้าคงเหนื่อยครับผมขอตัวนะครับ
แปลกๆแฮะ แล้วทำไม ตะการถึงได้กลับมากับพี่ก้าสองคน แล้วนางดาวประดับล่ะ
พี่ดาว พี่ดาวอย่าทิ้งข้าไปนะ พี่ดาว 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 พี่เทา พี่เทา
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่าให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหามานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมันเลยตามตรง นี่
BUGABOO อินเตอร์